สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เจอร์เก้นคล็อปเปิดใจยกย่องวัตรุเอนโดคือแข้งปิดทองหลังพระตัวจริงของลิเวอร์พูลชุดแชมป์ลีกเสียงจากอดีตนายใหญ่เจอร์เก้นคล็อปนะครับอดีตกุนซือลิเวอร์พูลออกโรงสดุดีวาตารุเอนโดอย่างสุดซึ้งแม้จะอำลาตำแหน่งผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลไปแล้วนะครับแต่บารมีและชื่อเสียงของเจอร์เก้นคล็อปอดีตนายใหญ่ขวัญใจ The Kop ก็ยังคงกึกก้อง ล่าสุดนะครับคล็อปได้ออกมากล่าวคำชื่นชมอย่างสุดหัวใจต่อวาตารุเอนโดกองกลางมากประสบการณ์ชาวญี่ปุ่น โดยยกย่องให้เป็นนักเตะที่ปิดทองหลังพระคนสำคัญผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหงส์แดงที่เพิ่งผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษสมัยที่ 20 มาครอบครองได้อย่างยิ่งใหญ่เมื่อวันอาทิตย์ที่ 25 พฤษภาคมที่ผ่านมานะฮะ ในขณะที่แสงสปอตไลท์ส่วนใหญ่มักสาดส่องไปยังเหล่าซูเปอร์สตาร์อย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์ผู้กวาดรางวัลส่วนตัวมากมายเจอร์เก้นคล็อปได้เน้นย้ำถึงคุณค่าอันประเมินค่าไม่ได้ของเอนโดแม้ว่ากองกลางในวัย 32 ปีรายนี้จะได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงในเกมลีกเพียงนัดเดียวตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ความทุ่มเทความเป็นมืออาชีพและทัศนคติที่ยอดเยี่ยมของเขาก็สามารถเข้าไปนั่งอยู่ในหัวใจของแฟนบอลได้อย่างรวดเร็วนับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากสตุตการ์ดมาร่วมทีมแอนฟิลด์เมื่อปี 2023 ในการให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับกับ Red Bull Japan เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเจอร์เก้นคล็อปซึ่งได้ร่วมงานกับเอนโดเป็นระยะเวลาหนึ่งฤดูกาลหลังจากเซ็นสัญญาเขามาร่วมทีมเมื่อ 2 ปีก่อน ได้กล่าวถึงลูกทีมชาวญี่ปุ่นด้วยความรักว่าก่อนที่ผมจะจบอาชีพการคุมทีมผมได้รับเกียรติและให้โอกาสได้ร่วมงานกับกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นของคุณวาตารุเอนโดเขาเป็นมืออาชีพที่สมบูรณ์แบบเป็นคนที่ยอดเยี่ยมและผมรักการทำงานร่วมกันกับเขาเจอร์เก้นคล็อปยังเล่าถึงความผูกพันส่วนตัวรักแรกของผมในเยอรมนีคือสตุตการ์ดเพราะผมมาจากแถวนั้นเขาเป็นกัปตันทีมที่นั่นด้วยก่อนจะเสริมอย่างอารมณ์ดีว่าผมไม่เคยคว้าแชมป์ใดๆได้เลยในชีวิตหากไม่มีผู้เล่นชาวญี่ปุ่นอยู่ในทีมดังนั้นคุณควรมีผู้เล่นญี่ปุ่นอยู่ในทีมของคุณสำหรับอนาคตของเอนโดภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตแม้จะมีข่าวลือเรื่องการย้ายทีมออกมาบ้างเนื่องจากโอกาสในการลงสนามที่จำกัดแต่คำชื่นชมจากเจเก้นคล็อปยิ่งตอกย้ำถึงความสำคัญของเขาที่มีต่อทีม รายงานล่าสุดระบุว่าลิเวอร์พูลยังคงต้องการเก็บเอนโดไว้กับทีมต่อไปและหากเจ้าตัวยังมีความสุขกับการเป็นส่วนหนึ่งของขุมกำลังหงแดงก็มีแนวโน้มสูงที่เราจะได้เห็นเขาเป็นกำลังเสริมสำคัญในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปในฤดูกาลหน้า แฟนหงส์โล่งอกนะครับกราเฟนแบกไม่พลาดคอมมูนิตี้ชิลด์แม้โดนแดงเกมปิดซีซั่นโทษแบนยกยอดไปลีกเคลียร์ชัดนะครับไรอันกราเฟนแบกจะได้ลงเล่นในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ได้แน่นอน ข่าวดีกระหึ่มแอนฟิลด์นะครับสยบทุกทฤษฎีและข้อสงสัยไรอันกราเฟนแบกกองกลางกุศกันของหงแดงลิเวอร์พูลจะไม่พลาดการลงสนามช่วยทีมในศึกชิงโล่การกุศลคอมมูนิตี้ชิลด์อย่างแน่นอนแม้จะโชคร้ายโดนใบแดงโดยตรงในเกมนัดล่าสุดของพรีเมียร์ลีกที่บุกไปเสมอคริสตัลพาเลซ 1-1 ในนัดสุดท้ายของฤดูกาล สาเหตุสำคัญนะครับที่ทำให้แฟนบอล The Kop ได้เฮ คือตามกฎแล้วบทลงโทษแบนจากการโดนไล่ออกในเกมลีกนัดสุดท้ายจะถูกยกยอดไปมีผลบังคับใช้ในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ที่จะเปิดฉากฟาดแข่งกันในเดือนสิงหาคมนั่นหมายความว่ากราเฟนแบกจะพร้อมเป็นตัวเลือกสำคัญให้อาร์เนอร์สล็อตในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ที่ลิเวอร์พูลในฐานะแชมป์ลีกจะโคจรมาพบกับคริสตัลพาเลซในฐานะแชมป์ FA คัพซึ่งคาดว่าจะแข่งขันกันณสังเวียนศักดิ์สิทธิ์เวมบลีย์สเตเดียมในช่วงสุดสัปดาห์ของวันที่ 9 หรือวันที่ 10 สิงหาคมนี้ อย่างไรก็ตามครับมิดฟิลด์ชาวดัตช์ในวัย 23 ปีจะหมดสิทธิ์ลงสนามในเกมนัดเปิดสนามพรีเมียร์ลีกที่ลิเวอร์พูลจะเริ่มต้นภารกิจป้องกันบัลลังก์แชมป์สำหรับใบแดงดังกล่าวเกิดขึ้นในนาทีที่ 68 ของเกมกับพาเลซจากจังหวะที่เขาพยายามสกัดดาวิชิคามาดะผู้เล่นญี่ปุ่นที่กำลังจะหลุดเดี่ยวเข้าทำประตูหลังเจ้าตัวจับบอลพลาดในฐานะผู้เล่นคนสุดท้ายผู้ตัดสินดาเรนอิงแลนด์จึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากชูใบแดงไล่ออกจากสนามในทันที การติดโทษแบนดังกล่าวนะครับถือเป็นการปิดท้ายฤดูกาลอันสุดยอดของกราฟินแบร์อย่างน่าเสียดายเล็กน้อยหลังจากที่เขาเพิ่งคว้ารางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีของพรีเมียร์ลีกมารับครอบครองได้อย่างยิ่งใหญ่จากผลงานการลงตัวจริงถึง 37 เกมจากทั้งหมด 38 เกมในลีก ซึ่งพลาดเพียงเกมเดียวนัดเยือนเชลซีหลังทีมคว้าแชมป์ไปแล้ว และมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการพาทีมคว้าแชมป์ลีกโดยเฉพาะการปรับบทบาทมาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับเบอร์ 6 ซึ่งเจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์กับ The Atlantic ถึงการพูดคุยกับอาร์เนอร์สล็อตว่าเขาบอกผมว่าผมมองเห็นคุณเป็นเบอร์ 8 แต่อยากลองให้คุณเล่นเป็นเบอร์ 6 ผมก็แบบโอเคลองดูตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาผมก็เล่นแต่เบอร์ 6 มันทำให้ผมเป็นผมอย่างทุกวันนี้การพร้อมลงสนามของกราเฟนแบกในคอมมูนิตี้ชิลด์นะฮะจึงถือว่าเป็นข่าวดีอย่างยิ่งสำหรับทัพหงส์แดงในการเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ด้วยขุมกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับ แฟนบอลหงแดงรู้หรือไม่ ลิเวอร์พูลถอนสมอดิวคุนย่าปล่อยผีแดงเดินสะดวกเหตุผลชัดเจนมุ่งเทหมดหน้าตักล่าเวียสคือเบอร์หนึ่ง หงแดงลิเวอร์พูลนะครับแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุดสร้างความประหลาดใจในตลาดการนักเตะอีกครั้งและมีรายงานยืนยันว่าพวกเขาได้ถอนสมอเรือจากการไล่ล่าเลเซนมาตุคุนย่าก็หน้าฟอร์มร้อนแรงชาวบราซิลของวูล์ฟแฮมป์ตัน เป็นที่หล่นแล้วซึ่งเปิดทางให้คู่ปรับตลอดกาลอย่างแมนยูเดินหน้าเจรจาคว้าตัวไปร่วมทีมแบบไร้คู่แข่ง ทางด้านรายงานจากเดลิเมลนะฮะระบุว่าแม้ทีมของอาร์เน สล็อตจะเคยแสดงความสนใจในตัวคุนย่าผู้ซัดไป 15 ประตูกับ 6 อาซิสต์ในลีกอย่างจริงจังและพิจารณาที่ยื่นข้อเสนอด้วยแต่ท้ายที่สุดพวกเขาก็เลือกที่จะถอยทัพออกมาโดยเหตุผลที่ว่าทีมมีผู้เล่นในตำแหน่งที่คุนย่าสามารถเล่นได้เพียงพอแล้ว และบอร์ดบริหารยังไม่มั่นใจเต็ม 100% ว่าดาวเตะสัมบัติบราซิลรายนี้จะสามารถปรับตัวเข้ากับระบบของทีมได้อย่างไร้รอยต่อ การตัดเจครั้งนี้นะครับสอดรับกับการรายงานมาว่าเป้าหมายอันดับที่ 1 และเป็นภารกิจสำคัญที่สุดของลิเวอร์พูลณขณะนี้คือการทุ่มเททรัพย์กำลังอย่างเต็มที่เพื่อปิดบัญชีคว้าตัวฟลอเรนเวียตสุดยอดของการดาวรุ่งพุ่งแรงของเบอร์เลเวอร์คูเซ่นมาร่วมทีมในถิ่นแอนฟิลด์ให้จงได้ ฟาบริซิโอ โรมาโนกูรูตลาดการเตะคนดังก็ได้อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะครับว่าลิเวอร์พูลกำลังดำเนินการในดีลของมิลอสเกอร์เกตสำหรับฟลอเรนเวียตก็ได้มีการตกลงกับนักเตะแล้วและกำลังเจรจากับเบอร์เลเวอร์คูเซ่นหลังจากยื่นข้อเสนอแรกไปพวกเขากำลังพูดคุยกันในเรื่องโบนัสและรายละเอียดอื่นๆของดีลนี้ แต่แน่นอนว่าพวกเขากำลังทำงานกันอย่างหนักเพื่อให้ดีลของฟลอเรนเวียตเสร็จสิ้นและมันคงจะไม่นานเกินรอนอกจากความคืบหน้าของเวียสแล้วก็ยังมีข่าวดีสำหรับ The Kop เมื่อมีรายงานมาว่ามิลอสเกอร์เกสแบ็กซ้ายจอมบุกของบอร์นมัธได้ตอบตกลงที่จะมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วขณะเดียวกันหงแดงก็ยังให้ความสนใจในตัวฮูโก้เอเกติเก้กองหน้าของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแต่ดูเหมือนว่าเชลซีกำลังพยายามที่จะเร่งปิดดีลอย่างรวดเร็วเพื่อตัดหน้าลิเวอร์พูลเนื่องจากตระหนักดีว่าลิเวอร์พูลอาจจำเป็นจะต้องขายนักเตะบางรายออกไปเสียก่อน ปิดท้ายด้วยข่าวคราวในทีมเมื่อมีรายงานว่าจอห์นไฮดิงกาโค้ชทีมชุดแดงของลิเวอร์พูลได้รับอนุญาตให้เปิดตัวเจรจากับอาจักอัมสเตอร์ดัมเกี่ยวกับการย้ายเข้าไปรับตำแหน่งหัวหน้าโค้ชคนใหม่แล้วแฟนบอลต้องติดตามสถานการณ์ที่แอนฟิลด์อย่างใกล้ชิดและดูเหมือนว่าช่วงซัมเมอร์นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อย่างแน่นอนนะครับ ด่วนหงแดงขยับไวลิเวอร์พูลล็อกเป้านาอูเอล โมลิน่าแบ็คขวาดีกรีแชมป์โลกเสริมทัพ ค่าตัวสุดคุ้มแค่ 25 ล้านปอนด์ เป้าหมายใหม่หลังบ้านลิเวอร์พูลสนใจคว้าตัวนาอูเอล โมลิน่าแบ็คขวาแชมป์โลกในวัย 27 ปีของแอตเลติโกมาดริด ตลาดการเตะซัมเมอร์นี้ของลิเวอร์พูลนะครับแชมป์พรีเมียร์ลีกทีมล่าสุดร้อนแรงขึ้นอีกระดับเมื่อมีรายงานจากคอร์ดออฟไซด์ว่าหงแดงก็กำลังจับตามองสถานการณ์ของนาอูเอล โมลิน่าแบ็คขวาดีกรีแชมป์โลกของแอตเลติโกมาดริดอย่างใกล้ชิดโดยพร้อมที่จะเปิดศึกแย่งชิงลายเซ็น ดาวเตะอาร์เจนตินาในวัย 27 ปีผู้นี้หากดิเอโก้ ซิเมโอเน่กุนซือทีมตามหมีไฟเขียวให้ย้ายทีมได้ความสนใจในตัวโมริน่าเกิดขึ้นในช่วงเวลาสำคัญยิ่งหลังจากที่ลิเวอร์พูลต้องเสียเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนออกจากทีมไปแบบไม่มีค่าตัวทำให้อาร์เนอ สล็อตนายใหญ่คนใหม่ต้องเร่งหาตัวแทนและเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งนี้แม้ว่าจะปิดดีลเจนุยฟิมปงแบ็คขวาจอมบุกจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาได้ แต่การที่จะได้ตัวโมริน่าที่อยู่ในเรดาร์ด้วยแสดงให้ถึงความต้องการสร้างความลึกและความหลากหลายในแผนแนวรับ โปรไฟล์ของโมลิน่านั้นไม่ธรรมดานะฮะเขาคือผู้เล่นที่คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกกับอาร์เจนตินามาแล้วมีความสามารถครบเครื่องทั้งการเติมเกมรุกและวินัยในเกมรับ เคยสร้างผลงานอันยอดเยี่ยมกับอูดินิเช่จนได้ย้ายมาสู่แอตเลติโกมาดริดและเป็นกำลังสำคัญในการพาทีมของกุนซือดิโก้ซิเมโอเน่ทั้งในลีกลาลิกาสเปนและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจึงไม่น่าแปลกใจนะครับที่ทีมยักษ์ใหญ่อย่างอินเตอร์ยูเวนตุสโรม่ารวมถึงนิวคาสเซิลต่างก็ต้องการตัวเขาเช่นกัน โดยปัจจัยสำคัญทำให้โมริน่าเลือกซบถิ่นแอนฟิลด์ก็คือความปรารถนาที่เข้าร่วมสโมสรที่มีโครงการที่แข่งขันได้และการมีโอกาสสูงที่จะคว้าแชมป์ซึ่งในจุดนี้แหละลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตที่เพิ่งพาทีมคว้าแชมป์ลีกมาสดๆร้อนๆและกำลังสร้างทีมเพื่อความสำเร็จต่อเนื่องทั้งในและยุโรปดูจะได้เปรียบอย่างชัดเจน โดยมีรายงานว่าแอตเลติโกมาดริดนะครับพร้อมที่จะพิจารณาข้อเสนอสำหรับโมลิน่าในราคาประมาณ 30-35 ล้านยูโรราว 25 ล้านปอนด์ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลอย่างยิ่งสำหรับกองหลังคุณภาพและประสบการณ์ระดับแชมป์โลกการได้โมลิน่ามาไม่เพียงแต่จะเป็นการทดแทนการจากไปของเทนต์แต่ยังเป็นการเพิ่มมิติความสมดุลและประสบการณ์อันล้ำค่าให้กับทีมโดยเฉพาะเมื่อมีดาวรุ่งอย่างคอนเนอร์ แบดลีย์ที่รอวันเติบโตและเป้าหมายที่เน้นเกมรุกอย่างฟิมปงหากลิเวอร์พูลสามารถปิดดีลครับ นาอูเอล โมลิน่ามาได้ในราคานี้จริงนะฮะก็ถือว่าเป็นการเสริมทัพที่ชันฉลาดและคุ้มค่าอย่างยิ่งเพื่อการป้องกันแชมป์และล่าความสำเร็จในเวทียุโรปต่อไปนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 29 พฤษภาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ